เมื่อครั้งอดีตพระคิ้วเหลืองโดยสารเรือใหญ่หลายชั้นข้ามทะเลทุกข์ เมื่อลงจากเรือก็พบว่ามีปลาประหลาดจำนวนหนึ่งกำลังคลานอยู่บนตัวเรือ ปลาชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าเหอหลัว มีหัวเดียวทว่ากลับมีสิบลำตัว ทั้งดุร้ายและแปลกประหลาด ปลาเหล่านั้นเห็นพระคิ้วเหลืองเดินมา ก็ชิงก้มคำนับก่อนและส่งเสียงร้องตะโกน ที่แท้ต้องการติดตามพระคิ้วเหลืองเพื่อหลุดพ้นจากทะเลทุกข์ พระคิ้วเหลืองหัวเราะแล้วกล่าวว่า พวกเจ้ารูปลักษณ์ผิดแปลก หากเป็นผู้อื่นคงไม่รับเป็นแน่ กลับเป็นข้าเองที่รู้สึกว่ารับปุถุชนทั่วไปแล้ว จะมีสิ่งใดให้น่าสนใจเล่า เมื่อกล่าวจบก็รับปลาประหลาดเหล่านั้นมาเป็นศิษย์จริง สอนพวกเขาให้แต่งกาย รู้หนังสือ หดเก็บร่างกายแปลงเป็นร่างมนุษย์ และปล่อยให้พวกเขาฝึกตนอย่างอิสระในเขตแดนชมพูทวีปน้อยเป็นปกติ มีปีศาจปลาตนหนึ่งรูปร่างกำยำที่สุดและอารมณ์ร้ายเป็นที่สุด หลังจากเข้าใจเคล็ดลับและวิธีการเป็นครั้งแรก ก็หลบซุ่มไปทั่วทุกแห่งในวัด รอโอกาสลอบโจมตีพระคิ้วเหลืองและลงมือโดยไร้ความปราณี พระคิ้วเหลืองกลับรู้สึกสนุกไปด้วย ทุกครั้งที่พบก็จะต่อสู้กับเขาอย่างจริงจัง ทว่าโดยส่วนมากเพียงแค่โบกกระบองเขี้ยวหมาป่า ก็กวาดเขาออกไปได้แล้ว ปีศาจปลาตนนี้พ่ายแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่า ตระหนักว่าการต่อสู้ระยะประชิดยากที่จะเอาชนะได้ จึงได้คิดค้นวิชามารขึ้นมาเอง ซึ่งจะใช้หนวดสัมผัสบนร่างกายขว้างน้ำแข็งและทุบหิมะ โจมตีคนได้แม่นยำยิ่ง ครั้งหนึ่งที่ป่าสำราญ กระทั่งพระคิ้วเหลืองเองก็โดนก้อนหิมะทุบโดนอยู่หลายครั้ง จนเกือบจะถูกแช่เป็นก้อนน้ำแข็ง พระคิ้วเหลืองไม่โกรธกลับยินดีเสียด้วยซ้ำ และมอบนามใหม่ให้กับปีศาจปลาเหอหลัวตัวนี้เป็นครั้งแรกว่า ภิกษุห้วงทะเล สั่งให้เขารับหน้าที่ทำความสะอาดลานด้านในเป็นกิจวัตร ซึ่งความจริงแล้วเพื่อสะดวกต่อเขาในการลอบโจมตีผู้ใดก็ตามที่อยากจะลอบโจมตี โดยเฉพาะตัวพระคิ้วเหลืองเอง เฮ้อ ถึงแม้จะติดตามอาจารย์เดียวกัน แต่ด้วยเพราะอารมณ์และจุดประสงค์ในการฝึกฝนแตกต่างกัน การปฏิบัติต่อแต่ละคนจึงมักจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทะเลทุกข์อันไพศาลทานกว้างใหญ่ ขึ้นเรือไปปรารถนาพาหลุดพ้น หวังบรรลุไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ด้วยกล สุดท้ายผลไร้สำเร็จนิจนิรันดร์ ภิกษุห้วงทะเล